สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ หมวยจะมาชวนพับเหรียญโปรยทานนะคะ จะเป็นลายนะคะ ถุงเงินถุงทองเรียกทรัพย์ค่ะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆ สวยงามน่ารักมากๆเลยนะคะ น่ารักมากๆเลย อันนี้ทำสีนาคออกมาค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ แบบนี้นะ มือใหม่ทำได้นะคะเพื่อนๆ แบบนี้นะคะ น่ารักมากๆเลย ให้ดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังเนี่ยนะคะ เราสามารถใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ เราสามารถทำทำไว้ก่อน แล้วก็ลูกค้าสั่ง แล้วก็จะใส่เหรียญตรงนี้เข้าไปนะคะ ใส่เหรียญที่หลังได้ แบบนี้นะคะ เราสามารถใส่เหรียญที่หลังได้ แบบนี้นะคะ น่ารักมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีนะคะ วันนี้เราใช้ริบบิ้นตา ที ดับเบิลยู ค่ะ จะเป็นแบบกากเพชรนะคะ กรรไกร ไม้บรรทัด เหรียญบาท ส่วนนี้นะคะจะเป็นโบโบนะคะ โบผ้ากับลูกปัดนะคะ แล้วก็ปืนกาวค่ะ เราจะใช้ริบบิ้นนะคะ ทั้งหมดสี่เส้นนะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ หมวยจะขอใช้สี่สีเลยนะคะ ให้เพื่อนๆสะดวกแก่การมองนะคะ ความยาวค่ะ ห้าสิบแปด เซนค่ะ แล้วทำการตัดปลายทั้งสองฝั่งแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะพับลงมานะคะ ให้ชายเกยกันประมาณสองเซนนะคะ แบบนี้นะ เราจะเกยปลายให้ เกยกันประมาณสองเซนค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราจะเอาด้านยาวนะคะ อยู่ด้านบนค่ะ เราจะให้จับด้านยาวอยู่ด้านบนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาขึ้นฐานแปดกันนะคะ โดยที่เราจะวางสามเส้นไว้ก่อนนะคะ ถือเส้นที่หนึ่งไว้แบบนี้นะ เส้นที่สองค่ะ นำมาคล้องเส้นที่หนึ่งเลยค่ะ เส้นที่สามเราจะคล้องจากด้านล่างขึ้นด้านบนเลยค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ เราจะสอดผ่านช่องของเส้นที่หนึ่งนะคะ ให้ออกมาด้านหน้าแบบนี้นะ เสร็จแล้วนำปลายของเส้นที่สามวกออกมาค่ะ แล้วดันเส้นที่สี่นะคะ กลับเข้าไปชิดเลย พร้อมกับดึงเส้นที่หนึ่งตามลงมาค่ะ ตอนนี้เราได้แบบนี้แล้วนะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เส้นด้านล่างค่ะ จับเส้นด้านล่าง พับขึ้นเฉียงด้านบนแบบนี้นะคะ พับเฉียงขึ้นด้านบนแบบนี้ แล้วก็หมุนค่ะ เอาเส้นสีแดงด้านล่าง จับเฉียงขึ้นด้านบนแบบนี้นะคะ เส้นที่สอง แล้วก็จับหมุนนะ เส้นด้านล่างตอนนี้สีเขียวนะคะจับเฉียงขึ้นด้านบน เป็นเส้นที่สามนะคะ ก็หมุนอีกทีหนึ่ง เส้นด้านล่างตอนนี้เป็นเส้นสีน้ำเงินนะคะเราจะนำมาสอดนะคะณจุดตรงนี้นะ สอดเพื่อล็อกริบบิ้นนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงให้กระชับค่ะกดบีบได้เล็กน้อยค่ะ ตอนนี้เราจะได้ลักษณะเป็นฐานแปดแบบนี้แล้วนะคะเห็นไหมฐานแปดนะคะ ขั้นตอนต่อไปตอนนี้เราจะทำลักษณะเดียวกับลูกส้มเลยนะคะเพื่อนๆให้เรานะคะจับริบบิ้นนะคะเราจะแบ่งเป็นสี่เส้นสี่เส้นด้านล่างกับสี่เส้นด้านบนนะคะให้เพื่อนๆสังเกตนะ เราจะนำสี่เส้นด้านล่างยกขึ้นมาก่อนโดยเริ่มจากทางฝั่งซ้ายนะคะสีเขียวเส้นที่หนึ่งสีแดงเส้นที่สองน้ำเงินเส้นที่สามแล้วก็สีเขียวเส้นนี้เป็นเส้นที่สี่ อ่าเราจะจับยกขึ้นเราจะถือลักษณะนี้นะคะ สามนิ้วเราลองตรงฐานไว้สามนิ้ว แล้วก็นิ้วชี้กับนิ้วโป้งเราจะจับขึ้นมาลักษณะนี้นะคะ อ่านี่เส้นที่หนึ่งเส้นที่สองค่ะสีแดง ไล่มาเลยค่ะวางทับ ทับลงมาแบบนี้ นะคะจับขึ้นมาทับนะคะ เส้นที่สามเส้นสีน้ำเงินก็ขึ้นมาทับอีกค่ะ เส้นที่สาม เส้นที่สี่ค่ะสีเขียว มาทับบนสุด ตอนนี้เราจะได้สี่สีนะคะที่อยู่ด้านบนแบบนี้สี่เส้น ด้านล่างยังคงมีสี่เส้นเหมือนเดิมนะคะ ขั้นตอนต่อไป เราจะเอาเส้นที่หนึ่งที่เราหยิบครั้งแรกนะคะสีเขียว จับลงมาวางปล่อยลงมาเลยค่ะปล่อยเฉยๆเลยแบบนี้นะ แล้วก็เราจะนำเส้นด้านล่างที่เป็นเส้นสีเหลืองเส้นนี้ค่ะ ยกขึ้นมาทับแทน ข้างบนก็จะมีสี่เส้นเหมือนเดิมเราจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะ ต่อไปเส้นสีแดงค่ะที่อยู่ด้านบนนะเราจะเอาไล่จากด้านบนเนี่ยไล่ไปเรื่อยๆด้านบนเส้นสีแดงปล่อยลงมาค่ะ แล้วก็เส้นสีน้ำเงินจับขึ้นมาแทน อ่าแล้วก็หมุนเล็กน้อย เส้นสีน้ำเงินปล่อยลงมาค่ะ จับเส้นสีแดงยกขึ้นมาแทน อ่าต่อนะคะ เส้นสีเขียวค่ะปล่อยลงไปเลยค่ะ จับเส้นสีเหลืองยกขึ้นมาแทนณตอนนี้นะคะเพื่อนๆเราจะมีริบบิ้นด้านบนสี่เส้นด้านล่างก็สี่เส้นเหมือนกันแล้วนะ อ่าต่อไปค่ะ เราจะเอาสีเหลืองปล่อยลงค่ะแต่ตอนนี้ไม่มีเส้นที่เราจะยกขึ้นมาแทนแล้วด้านบนจะคงเหลือสามเส้นแล้วนะคะ เราต่อไปเราจะเอาสีน้ำเงินนะคะมาสอดนะคะเวลาสอดเดี๋ยวจะหงายริบบิ้นตรงนี้ให้ดูเพื่อนๆสังเกตไหมคะ สีเขียวสีแดงสีน้ำเงินตรงนี้เราจะเอาริบบิ้นสอดเข้าไปนะ เริ่มจากเส้นสีน้ำเงินค่ะเราจะสอดเข้าไปในช่องของเส้นสีเขียวตรงนี้ สีเขียว สอดทะลุออกไปเลยนะ แบบนี้นะคะ สอดทะลุเส้นสีเขียวออกมาเลย แล้วก็ปล่อยไว้ ต่อไปเรานำเส้นที่ต่อไปนะคะเส้นสีแดง จับทะลุนะคะ จับสอด เริ่มจากสอดตรงจุดเดิมนะคะจุดสีเขียวที่เป็นจุดแรกแล้วให้เอียงออกมาตรงเส้นสีแดง ให้เอียงสอดลอดเท่ากับเราจะลอดสองช่องหนึ่งกับสองนะคะแล้วก็ปล่อยออกมา เส้นสุดท้ายเส้นสีเหลืองเราจะลอดสามช่องนะคะก็จะเป็นเขียวแดงน้ำเงินอ่าเราจะลอดนะคะจุดเดิมนะคะต้องเริ่มจากจุดแรกก่อน ทะลุสีเขียวมาทะลุสีแดงแล้วก็จะทะลุออกสีน้ำเงินนะคะ อ่าทะลุสีน้ำเงินแล้วก็ดึง ตอนนี้เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ให้เราค่อยๆขยุมขยุมเขาอ่าดันดันเขาเข้านะคะ เขาก็จะค่อยๆเล็กลงอ่าเนี่ยเล็กลงมานิดนึงละ แล้วถ้ายังไม่กระชับนะคะเราจะเริ่มค่อยๆจับดึงแต่เราดึงทีละน้อยนะเราอย่าไปดึงแบบดึงแน่นเลยนะคะแล้วให้ดึงไล่ให้ทุกเส้นเพื่อให้ความกลมจะได้เท่ากันนะคะเราจะจับค่อยๆดึงแบบนี้ นะ จับดึงดึงให้เกิดความกระชับนะคะ จะจับดึงไปเรื่อยๆทีละนิดเราจะไม่ดึงเส้นเดียวแบบเยอะๆเลยเพราะว่าลูกส้มเราอาจจะเบี้ยวได้นะคะ เนี่ยเราก็จับดึงจับดึงไปเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดทีละนิด อ่าตอนนี้เราคิดว่าลูกส้มเรากระชับนะคะแบบนี้แล้วนะให้เราพลิกกลับด้าน แล้วเราจะปล่อยริบบิ้นแผ่ออกไปด้านละด้านข้างนะคะ จับริบบิ้นแผ่ออกไปด้านข้างลักษณะนี้ ริบบิ้นเราจะแผ่ออกมาแบบนี้นะคะ เราจะปล่อยเส้นสีเขียวไว้เส้นหนึ่ง อ่าเดี๋ยวจับให้เพื่อนๆดูง่ายๆเส้นสีเขียวนี้นะคะอยู่ด้านล่าง เริ่มจากสีไหนก็ได้นะคะตรงนี้พอดีเป็นเส้นสีเขียว ตอนนี้นะคะขั้นตอนนี้เราจะเรียกว่าการข้ามสามนะคะข้ามสามข้ามสามในที่นี้หมายถึงว่า ดูริบบิ้นซ้ายมือนะคะ ริบบิ้นซ้ายมือเราจะมี สีเหลืองเส้นที่หนึ่งสีน้ำเงินเส้นที่สองสีแดงเส้นที่สามเราจะนำริบบิ้นสีเขียวเนี่ยค่ะพาดข้ามสามเส้น เส้นริบบิ้นเราจะพาดตามแนวลักษณะนี้นะคะยกขึ้นตามแนวลักษณะนี้แล้วก็ปล่อยลงไปด้านล่างนะคะ นิ้วนาง นิ้วกลางหนีบไว้นะคะเส้นสีเขียวเนี่ยค่ะข้ามสามหนึ่งสองสาม เราข้ามแล้วนะเสร็จแล้วเราจะหมุนนิดนึง แล้วก็เปลี่ยนเส้นนำเส้นสีเหลืองนะคะ นำเส้นสีเหลืองมาข้ามแทนนะคะ ซึ่งตรงนี้จะมีสาม สามเส้นเหมือนเดิมสีน้ำเงินเส้นที่หนึ่ง สีแดงเส้นที่สองสีเหลืองนี่เส้นที่สาม แล้วก็จะจับเขาข้ามเห็นไหมคะลักษณะนี้นะคะ ข้ามสามนะ เส้นที่สองแล้วนะ ต่อไปเส้นสีน้ำเงินนะคะ เราก็จะข้ามสามก็มีแดงหนึ่งเหลืองสองเขียวสามแล้วเราก็จะพาดข้าม แล้วก็มาหนีบไว้นะคะ มาหนีบไว้แบบนี้นะ ต่อไปค่ะ เส้นสีแดงแล้วก็จะข้ามสีเหลืองหนึ่งสีเขียวสองสีแดงสามแล้วก็จับพาดข้าม นะคะ แล้วก็หมุนนิดนึง แล้วก็ต่อไปค่ะตอนนี้เราก็เหลือสามเส้นสีเขียวสีแดงสีน้ำเงินเราก็จับพาดข้าม ก็จะเป็นออกมาลักษณะนี้นะคะตอนนี้จะออกมาลักษณะนี้ แต่นี้ต่อไปเนี่ยเราจะไม่มีเส้นที่สามให้ข้ามแล้วเพราะเส้นนี้เราจับก่อนจะเหลือแค่เส้นสีแดงกับเส้นสีน้ำเงินเหลือแค่สองเส้นเพราะฉะนั้นเส้นที่สามเราจะเป็นการลอดแทนนะคะ เมื่อกี้เราทำเส้นสีเหลืองเพราะฉะนั้นสีเหลืองเราจะไม่นับเราจะนับเส้นต่อไปก็คือเส้นสีเขียวนะคะกลายเป็นเส้นที่หนึ่งเส้นที่สองสีเขียวเส้นที่สาม เราก็จะทำการสอดแทนค่ะเพราะว่าเราไม่มีเส้นข้ามแล้วนะ สอดแทนแล้วก็ดึงอย่างนี้ค่ะนะคะ ต่อไปเส้นสีแดงค่ะ เราก็จะสอดนะคะเหมือนเดิมเราจะสอดจากจุดแรกตรงเส้นสีเขียวนี้ แล้วก็ให้ทะลุออกไปเส้นสีเหลืองค่ะ ก็จะเป็นสองเส้นนะคะ แบบนี้นะ สุดท้ายค่ะเส้นสีน้ำเงินเราก็จะสอดเริ่มต้นจากเส้นสีเขียวเหมือนเดิม ให้ทะลุไปที่เส้นสีน้ำเงินเลยค่ะ มันก็จะเป็นหนึ่งสองสามเหมือนกันเห็นไหม ก็จะเป็น ตอนนี้เราจะเรียกว่าการข้ามสามนะแต่ตอนนี้เราก็จะมาค่อยๆดึงให้ลูกส้มเรากระชับยิ่งขึ้นถ้ากระชับแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะคะ อ่าเราก็จะค่อยๆดึงแบบนี้นะค่อยๆดึงให้เขาแน่นกระชับขึ้นมานิดนึง พอเกิดความกระชับแล้วนะคะให้เราพลิกกลับด้าน เราพลิกกลับด้านนะคะริบบิ้นจะอยู่ในท่าลักษณะคล้ายๆเมื่อกี้นี้ แต่ตอนนี้นะขั้นตอนต่อไปเราจะเรียกเมื่อกี้เราเรียกข้ามสามนะคะเที่ยวนี้เราจะเรียกสอดสามนะคะเราจะเรียกสอดสาม การสอดสามในที่นี้นะคะหมายถึงว่า เดี๋ยวจับริบบิ้นเก็บนิดนึงนะคะ สอดสามในที่นี้หมายถึงว่าถ้าเส้นสีเขียวเราลองพาดนะคะเพราะฉะนั้นเส้นสีเขียวเนี่ยเราจะอยู่ตรงกับเส้นสีเหลืองตรงนี้ เราจะไม่นับเส้นสีเหลืองเพราะฉะนั้นเราก็จะนับทางด้านขวามือแล้วนะเส้นสีเขียวเป็นเส้นที่หนึ่ง สีแดงเป็นเส้นที่สอง สีน้ำเงินเป็นเส้นที่สามเราก็จะทำการสอดนะคะเนี่ยสอดเราเริ่มจากตรงนี้นะสีเขียว แล้วก็สอดให้ทะลุสีน้ำเงินเห็นไหมคะริบบิ้นทะลุออกมาแล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะสอดสามหนึ่งสองสามแล้วดึงออกมานะคะจะเป็นการสอดสามแล้วนะเที่ยวนี้นะแล้วก็หมุนลงมาทางขวานิดนึง เส้นสีแดงตอนนี้เส้นสีแดงอยู่แนวของเส้นสีเขียวตรงนี้เพราะฉะนั้นสีเขียวนี้เราไม่นับ เราจะนับเส้นสีแดงข้างด้านขวามือเป็นเส้นที่หนึ่งน้ำเงินเส้นที่สองเขียวเส้นที่สามแล้วก็ทำการสอดนะคะ สอดเข้าไปอย่างนี้นะคะ นะสีแดงออกมาแล้วนะเห็นไหมสีแดงเส้นที่หนึ่งน้ำเงินสองเขียวสามแล้วก็สอดออกมา มันก็จะเป็นลักษณะแนวตรงของริบบิ้นนะคะเห็นไหมริบบิ้นแนวตรงออกไปแบบนี้นะ อ่าเราจะทำอย่างนี้ให้ครบเลยค่ะ เส้นสีน้ำเงิน เวลาเราสอดก็จะน้ำเงินเป็นเส้นที่หนึ่งเขียวเส้นที่สองเหลืองเส้นที่สามทะลุออกเส้นสีเหลืองค่ะ นี่นะ อ่าแล้วก็ดึงเห็นไหมแนวตรงออกไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการสอดเราก็จะเป็นการสอดค่าสอดสามนะคะสอดสาม เส้นสีเขียวค่ะเราสอดนะคะเขียวหนึ่งเหลืองสองน้ำเงินสามแล้วดึงออก นะคะเห็นไหมสอดสามนะ เส้นต่อไปสีเหลืองเราสอดค่ะสีเหลืองหนึ่งน้ำเงินสองสีแดงสาม แล้วทะลุออกมาค่ะ อ่าเราก็จะทำแบบนี้นะไปทั้งหมดเลยค่ะ เพื่อนๆพอจะเข้าใจไหมเอ่ยอยากให้เม้นบอกด้วยนะคะ ทำกันได้ไหมคะเนี่ย ยังไงฝากเม้นนิดนึงนะอ่าเส้นสุดท้าย เราสอดไปนะคะเส้นสีเขียวหนึ่งสีแดงสองสีน้ำเงินสามแล้วทะลุออกมาเห็นไหม อ่าตอนนี้เราได้ขั้นตอนนี้แล้วดึงให้กระชับอีกนิดนึงค่ะ ทุกครั้งเราทำนะเราก็จะดึงอีกสักนิดนึงเพื่อให้เขาเกิดความกระชับนะคะ แต่เราจะไม่ดึงแบบเส้นใดเส้นหนึ่งให้แบบสุดๆเลยนะเราจะค่อยๆดึงทยอยดึงไปทีละนิดทีละนิดนะคะทุกมุมนะ อ่าตอนนี้เราได้แบบนี้แล้วเราจะพลิกกลับด้าน ขั้นตอนแรกคือเราข้ามสาม ขั้นตอนที่สองก็คือการสอดสาม เที่ยวนี้ขั้นตอนที่สามก็จะเป็นการสอดสามเหมือนกันแต่เมื่อสักครู่นี้เราสอดทางฝั่งขวา เที่ยวนี้เราจะมาสอดทางฝั่งซ้ายแทนนะคะ เหมือนเดิมค่ะ สอดสามเรานับจากเส้นนะคะเดี๋ยวจับริบบิ้นอ้าออกมาก่อนนะ อันนี้คือแนวของริบบิ้นเส้นสีแดงนะคะเส้นสีเขียวเนี่ยคือแนวริบบิ้นเขาเพราะฉะนั้นเราก็จะนับทางด้านซ้ายมือเส้นที่หนึ่งน้ำเงินสองเขียวสามแล้วทำการสอดค่ะ อ่าริบบิ้นก็จะออกมาเห็นไหมคะน้ำแดงหนึ่งน้ำเงินสองเขียวสามแล้วทะลุออกมาแบบนี้นะ ทำแบบนี้เหมือนเดิมเลยค่ะ สอดไปตามแนวแล้วก็นับ หนึ่งสองสามทะลุออกมาเห็นไหมคะ สอดสามนะเหมือนเดิม เพียงแต่เที่ยวนี้มาอยู่ฝั่งซ้ายนะคะ สอดสามหนึ่งสองสามแล้วก็ดึงออกมานะคะ สีเหลืองค่ะ สีเหลืองอันนี้เป็นแนวของเขาก็จะมาหนึ่งสองสาม แล้วก็สอดทะลุออกมานะคะ สีน้ำเงิน เราก็จะสอดทะลุสาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ทะลุออกมานะคะ เนี่ยทะลุแล้วนะสามนะหนึ่งสองสามนะ จำเลขสามไว้เท่านั้นเลยข้ามสามสอดสามข้ามสามสอดสามนะคะ อ่าเส้นสุดท้ายอย่างนี้นะพอเราได้แล้วเราก็หงายกลับมาแล้วเราทำการดึงปลายให้แน่นอีกนิดนึงค่ะดึงให้กระชับอีกนิดนึง เพื่อนๆช่วยคอมเมนต์ด้วยนะเข้าใจกันไหมอ่ะอยากรู้จังเลยนะคะว่าเพื่อนๆทำกันได้หรือเปล่าอยากให้เพื่อนๆทำกันได้ทุกคนเลยนะคะ อ่าพอเราดึงให้คิดว่าเรากระชับแล้วนะคะแบบนี้เรียบร้อยเราจะทำการ ตัดปลายตรงนี้ออกเลยนะคะ ตัด ให้แนวตามแนวของริบบิ้นเลยนะคะ ตัดออกทั้งแปดเส้นเลยค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะเราก็จะได้นะลูกส้มเรียบร้อยแล้วถ้าเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆนะคะ เอ่ออันนี้เป็นงานที่เรารับทำโดยใส่เหรียญไปเลยเราก็จะใส่ตอนนี้เลยนะคะใส่เหรียญตอนนี้ไปเลยแล้วก็ทำขั้นตอนต่อไป แต่ถ้าให้ลูกค้าไปใส่เหรียญที่หลังเราก็ทำทำต่อเลยโดยที่เราจะวางลูกส้มพักไว้แล้วเดี๋ยวเราจะทำขั้นตอนต่อไปนะคะคือการทำ ตรงที่เป็นโค้งกลีบโค้งด้านบนตรงนี้นะคะ นำริบบิ้นชุดที่สองนะคะ ริบบิ้นความยาวสิบสี่เซนค่ะเราจะทำการวางริบบิ้นไว้แบบนี้ ถ้าเป็นถ้าเป็นริบบิ้นกากเพชรเราจะให้ด้านที่เป็นด้านทึบอยู่ด้านบนนี้นะ อ่าเราจะติดสกอตเทปที่เป็นด้านบนนะคะ แล้วก็ใช้สกอตเทป แปะยึดเขาไว้นะคะ แปะยึดเขาไว้โดยที่เราจะจับให้เขาแนบ กันอย่างนี้ แล้วก็แปะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะ แปะทีละครึ่งหรือจะแปะทีเดียวเลยก็ได้นะคะ แต่มันจะอาจจะจับยากนิดนึง อ่า ได้แล้วนะคะ อ่าพอเราแปะได้แบบนี้แล้วนะคะเราจะแปะสกอตเทปแบบนี้แล้วนะ เสร็จแล้วให้เราทำการพับครึ่งค่ะ พับครึ่งเลย แบบนี้นะคะ พอเราได้พับครึ่งแล้วเราก็จะพับครึ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ แบบนี้นะพับครึ่งเลยนะคะ พับครึ่งไปเรื่อยๆเลยค่ะ อ่า เสร็จแล้วเราได้ประมาณนี้นะ แล้วก็ จับพับครึ่งอีกทีหนึ่ง ทั้งสองฝั่งนะคะจับพับครึ่งอีกทีหนึ่ง เพราะถ้าเราพับครึ่งตอนแรกมันจะหนาเกินไปต้องมาแบ่งครึ่งพับนะคะ อ่าพอได้แบบนี้แล้วเราก็จะอ้าริบบิ้นออกมาแล้วทำการค่อยๆจับจีบนะคะ จับเหมือนพัดนะคะ พอได้นี้แล้วเราก็จะทำการนะคะค่อยๆจับ แบบนี้นะคะ ลักษณะการจับจีบนะ พับไปพับมาเรื่อยๆเลยค่ะให้เหมือนลักษณะคล้ายๆพัดนะคะ ตอนนี้เราได้แบบนี้แล้วเห็นไหมตรงนี้เส้นนี้ยาวไปนะคะเดี๋ยวเราตัดออกนิดนึง อ่า นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะเอามาทากาวติดเลยค่ะ ทากาวตรงนี้นะทากาวตรงลูกจุดที่เราทานะคะเราจะเอาด้านที่ที่ตรงที่ไม่มีรูนะคะแบบนี้นะ แล้วก็ติดจุกไปเลยค่ะ ตอนแรกเราบีบไว้ก่อนแล้วค่อยๆอ้าด้านบนนะคะให้เป็น ให้เป็นแบบบานๆออกมา แบบนี้นะคะ เราก็จะมาติดโบกันนะ แปะตรงนี้ไปเลยนะคะ เสร็จแล้ว เราก็จะมาใส่ลูกปัดต่อนะ ถ้าตรงนี้นะคะริบบิ้นปลายริบบิ้นมันกระดกนะคะเราก็จะ หยอดกาวไปนิดนึง สองฝั่งเลย เพื่อให้ริบบิ้นไม่กระดกออกขึ้นมานะ แล้วก็จับริบบิ้นกดลงมา แบบนี้นะคะ ริบบิ้นเราก็จะไม่กระดกนะคะ เสร็จแล้วนะคะถุงเงินถุงทองเรียกทรัพย์ของเรานะคะ แบบนี้นะที่เป็นกากเพชรก็จะออกมาสวยแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ทำไม่ยากนะคะเพื่อนๆ แบบนี้นะคะ น่ารักมากๆเลย แบบนี้ค่ะ คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ